สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของคนเกิดปีกุน ปีนี้ถือเป็นปีที่ต้องระวังคนเป็นพิเศษ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าเดินให้เป็นก็ปังได้เหมือนกัน
ภาพรวมชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีนี้เป็นปีแห่งการตื่นรู้และระวังตัว มากกว่าจะเป็นปีโชคใหญ่ แต่เป็นปีที่ทำให้คุณรู้ทันโลกมากขึ้น ระวังคนแทงข้างหลัง ถูกนินทา หรือถูกใส่ร้าย สิ่งไหนไม่แน่ใจ อย่าเพิ่งตัดสิน คนบางกลุ่ม อาจเผยธาตุแท้ ทำให้คุณได้คัดกรองเพื่อนใหม่ ถ้าระวังตัวดีๆ ปีนี้จะเป็นปีที่เข้มแข็งขึ้นเยอะมาก
ด้านการงาน ปีนี้งานมีทั้งข่าวดีและบททดสอบ งานยังเดินหน้าได้ดีแม้จะเจอความวุ่นวาย มีโอกาสได้งานใหม่หรือโปรเจกต์ใหม่ คนที่ทำงานด้านข้อมูล การตลาด การขาย จะได้ผลงานเด่น ต้องระวัง เพื่อนร่วมงานบางคนอาจพูดไม่ตรงทำให้เกิดความเข้าใจผิด ระวังการถูกโยนงาน ถูกใส่ร้าย หรือโดนจับผิด ปีนี้ต้องทำงานแบบมีหลักฐานทุกอย่าง เก็บเป็นเอกสารไว้
ด้านการเงิน การเงินขึ้นขึ้นลงลงแต่ไม่ถึงกับแย่ เงินออกเยอะกว่าเงินเข้า แต่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ ระวังของหายหรือถูกโกง ไม่ควรลงทุนที่ไม่รู้ที่มา ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน เพราะมีโอกาสไม่ได้คืน แต่ถ้าหัวไวและคุมเงินดี เดือนปลายปีเริ่มดีขึ้นชัดเจน
ด้านความรัก คนโสดอารมณ์ไม่นิ่ง อาจเลือกผิดใจง่าย ช่วงต้นปีอาจมีคนเข้ามาแบบไม่ชัดเจน ปลายปีค่อยๆดีขึ้น เจอคนจริงใจมากขึ้น คนมีคู่อารมณ์แปรปรวนง่าย ระวังการเข้าใจผิดทะเลาะกันเพราะข่าวลือ ปีนี้ต้องใช้การพูดคุยตรงๆมากกว่าเดิม เคล็ดง่ายๆ ตั้งกฎอะไรไม่ชัวร์ถาม อย่าเดา แล้วรักจะดีขึ้นเยอะค่ะ
ด้านสุขภาพ ปีนี้เป็นปีที่ต้องระวังอุบัติเหตุเป็นพิเศษ ระวังลื่นล้ม กระแทก ฟกช้ำ ระวังของมีคม ระบบน้ำในร่างกายเช่นไต กระเพาะปัสสาวะต้องดูแล อย่าอดน้ำเด็ดขาด ออกกำลังกายทางน้ำ เช่น ว่ายน้ำ จะช่วยผ่อนคลายดีมาก
เคล็ดเสริมดวงปีกุน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทำบุญกับเด็กกำพร้า หรือทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา ทำบุญด้วยน้ำดื่ม หรือสิ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงผู้อื่น
วัตถุมงคล เครื่องรางรูปหมู หรือน้ำเต้า เสริมความมั่นคง และปกป้องภัย
สำหรับคนปีกุน ปีนี้อาจมีเรื่องให้ต้องระวังคนสักหน่อย แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะคุณคือคนใจดีที่มีไหวพริบ ถ้าเลือกคบคนให้ถูก และวางแผนการเงินดีๆ ชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆ แน่นอน ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นปีที่ปลอดภัย ปัง และพบแต่คนดีๆ นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ